เช็คเลย คือเธอ ฟ้าเพียงดิน หมอลำซัมเมอร์ เรื่องไหนคว้าชัยเรตติ้ง ถือเป็นศึกละครหลังข่าวที่คู่คี่สูสีไม่เบาสำหรับโปรแกรมวันพุธพฤหัสบดี โดยงานนี้ 3 เรื่อง 3 รสจาก 3 ช่อง คือหมอลำซัมเมอร์จากช่อง 7 ฟ้าเพียงดินจากช่องวัน 31 และคือเธอจากช่อง 3 ล้วนแต่เรตติ้งขึ้นกันทั่วหน้า แต่เรื่องไหนจะคว้าชัยเรตติ้งจากศึกนี้ไปดูกัน เริ่มที่คือเธอของสองพระนางซุปตาร์ มาริโอเมาเลอร์ และยายาอุรัสยาได้ไป 2.4 ฟ้าเพียงดินของช่องวัน 31 โดยปรางกัญญ์ณรัณประกบคู่ฟิล์มธนภัทรเรตติ้ง 2.7 ปิดท้ายที่แชมป์ของวีคได้แก่หมอลำซัมเมอร์ของช่อง 7 ได้ไป 4.1